มาครับ กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ก็ พบกับผมสักครู่หนึ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับจะมาในกรณีศึกษาแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ โอ้โหปรากฏว่า มี พระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับส่งพระมาขายให้กับผมนะครับก็ พูดคุยกันเบื้องต้นเนาะ เขาไม่มีรูปถ่ายไม่มีอะไรนะครับอยู่ๆส่งมาขายเลยก็ขอขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับอันนี้ก็เพื่อความบริสุทธิ์ใจเนาะแล้วก็เอาเป็นกรณีศึกษาเลยนะครับพระอาจารย์ท่านนี้ก็ มีพระเยอะมากนะครับ มีพระเยอะมากเป็นหลวงพ่อเงินล้วนๆเลย นะครับเป็นหลวงพ่อเงินล้วนๆเลยแต่ปรากฏว่าส่งพระมาแล้วนั้นนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูนะ นะครับเนี่ยองค์หนึ่งนะครับเช่าหามา สี่พัน ห้าพัน นะครับ สองพัน สองพันห้าร้อย ก็มีนะครับเนี่ย แล้วปรากฏว่าเนี่ยผมดูอย่างละเอียดแล้วนะครับผมดูทุกองค์เป็นพระที่ดูอย่างละเอียดแล้วส่องละเอียดทุกๆอย่างนะครับเนี่ยเป็นพระหน้าแบบนี้นะครับ นี่ เนี่ยนะครับอันนี้คือ ต้องต้องขอบอกเลยอันนี้ต้องขออนุญาตพระอาจารย์แล้วนะครับนะฮะอันนี้เอามาเป็นองค์องค์ความรู้กันนะครับ เนี่ยนะครับโดนอัดมาอย่างนี้คือไม่มีแท้สักองค์เลยนะครับพระรวมๆสี่สิบองค์นะครับตีมูลค่าแล้วเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าจากเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย ท่านซื้อพระอย่างเงี้ยวัดดวงแบบเนี้ยผมมองแล้วว่าไม่คุ้มยังไงก็ไม่คุ้มนะครับ เอฟ ซี อันนี้ฝากไว้ให้ เอฟ ซี พิจารณานะครับการซื้อพระเช่าหากันเนี่ยนะครับซื้อที่เขารับประกัน นะครับไม่ต้องวัดดวงวัดดวงเราอ่ะถึงจะถูกก็จริงนะครับสี่สาห้าพันหลวงพ่อเงินเนี่ยเล่นกันหลักแสนหลักล้านนะครับ เอฟ ซี นะฮะเนี่ยพิมพ์นิยมเนี่ยหลักล้านนะครับเนี่ยแต่ซื้อ สี่พัน ห้าพัน สองพัน อะไรเงี้ยมันกลายเป็นเงินศูนย์นะครับเราได้ซื้อความสุขอย่างเดียวซื้อความสุขเนี่ยเอามาส่องโลหะ นะครับเพราะฉะนั้นการส่องโลหะเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องเสีย สี่ พัน ห้าพัน อะไรขนาดนั้นนะครับผมมองว่าเนี่ยมันสิ้นเปลือง นะครับเราซื้อความสุขแบบนี้ไม่ได้นะครับมันสูญเงินเปล่านะครับเอาเงินหลักแสนของท่านเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยนะครับคือมันไม่มีแท้เลยสักองค์หนึ่งนะครับไม่มีแท้เลยนะฮะเจอพระผิวแบบนี้ เอฟ ซี จำเอาไว้เลยนะครับเนี่ยผิวแบบนี้ อันนี้เก๊แบบธรรมดาเลยนะครับไม่มีอะไรผสมเลยเก๊แบบธรรมดาจริงๆ นะครับอันนี้ฝากไว้เป็นกรณีศึกษานะนะครับเช่าหาเนี่ยควรระมัดระวังนะครับชั่วโมงนี้ไม่มีใครนะครับเขาจะเอาพระแท้พระบ้านมาแบ่ง เอฟ ซี ได้ในราคาที่แบบหลุดๆรั่วๆหรอครับเนี่ยฮะ นะฮะ เนี่ยดูสิครับขนาดเนี่ยพระไม่เก่านะพระรุ่นนี้ไม่เก่ามากนะยังเก๊เลย นะครับเนี่ย นะฮะ ไม่มีแท้เลยเชื่อไหมครับพระทั้งถุงมีแท้อยู่องค์เดียวหลังจากที่ดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่มีแท้องค์นี้องค์เดียว นะครับซึ่งเป็นปีห้าห้าด้วยไม่รู้พระอาจารย์ซื้อมาเป็นปีหนึ่งห้าหรือเปล่าอันนี้เป็นห้าห้านะครับเพราะว่าเขาต่อโค้ดเห็นไหมปีห้าห้าวัดวังจิกนะครับอันนี้ก็เล่นกันอ่าพันบวกลบ นะครับเนี่ยมีแท้อยู่องค์เดียวทั้งถุงเลยนะครับพระอาจารย์ก็บอกว่า <laughs> หมดลมหมดแรงเลยเขาตั้งใจจะส่งมาเพื่อเป็นปัจจัยนะครับเอาไปทำอย่างอื่นเอาไปเช่าพระที่อ่าแพงๆขึ้นกว่านี้นิดหน่อยหรือว่า อ่า จะเช่าหาอย่างอื่นนะครับเนี่ยปืนแตกอย่างเงี้ยไม่แท้นะครับ ผิวแบบเนี้ยไม่แท้นะครับ สี่ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ไงนะครับอันนี้เช่าหาควรระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างเนาะนะครับอันนี้ก็ไม่แท้นะครับปีหนึ่งห้าฐานสูงเนี่ยนะเห็นไหมถ้าเป็นวงเดือนแบบนี้เก๊หมดเลยนะครับเพราะว่าวงเดือนของเขาเนี่ย จะห่างๆกันยาวๆนะครับไม่แนบชิดไม่ติดกันแบบนี้นะครับแบบนี้เก๊นะครับแบบนี้เก๊นะนะครับ นี่ เอาไว้พิจารณาเนาะนะครับ นี่ นะฮะ นี่ ก็วันนี้ว่างๆเอาเอาคลิปสั้นๆมาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาดูว่าเนี่ยเงินท่านเนี่ยหลักแสนนะครับมันสูญสูญหายเพราะว่า ความไม่รู้ หนึ่งเลยความไม่รู้สองความโลภอันนี้เป็นที่หนึ่งเลยเราโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองนะครับเพราะว่าพระที่เขามีรับประกันมีบัตรรับรองมีงานประกวดรับรองนะฮะก็ไม่เลือกเลือกที่จะ เช่าหาบูชาของที่ราคาถูกๆเพราะคิดว่าของดีจะมีจริงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับถ้าเรารู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่าเรามีความรู้ไม่ถึงที่จะเดินหาซื้อแบบนี้ได้เนี่ยไม่ควรเลยไม่ควรอย่างยิ่งเสียเงินฟรีครับนะครับพระเก๊เนี่ยร้อยนึงก็แพงครับสองร้อยก็แพงแม้แต่ห้าสิบบาทก็แพง นะครับของเก๊เนี่ยเท่าไหร่ก็แพงเนี่ยอย่างองค์เนี้ยนะครับราคาเล่นหานะครับราคาเล่นหากันสี่ห้าหมื่นนะสวยๆเนี่ยนะครับแล้วเก๊เนี่ยร้อยนึงก็แพงแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้ไม่แท้นะครับ นะครับเนี่ยเอาไปไว้เป็นกรณีศึกษากันปรากฏเนี่ยพอมันไม่แท้ปุ๊บเนี่ยทุกองค์เลยเนี่ยมีแท้สักองค์มึงก็ยังดีคือมันไม่มีเลยเนี่ยผิวแบบนี้ยังไงก็เก๊อยู่แล้ว เอฟ ซี นะฮะจำมาไว้เลยนะฮะผิวแล้วมีเม็ดขึ้นแบบเนี้ยนะฮะเนี่ยมีเม็ดมีรูมีอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยมีเม็ดอย่างเงี้ยเม็ดเม็ดกลมๆเม็ดเดือดอย่างเงี้ยจำไว้เลยเก๊หมดนะครับในสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานคำว่าเม็ดเดือดของเขาเนี่ยมันจะเป็นผิวมะระบนเม็ด นะฮะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับเนี่ยรอยรอยเดือยรอยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ย ดูดิครับ เนี่ยเดือยช่อแบบเนี้ยมันไม่แท้นะครับเนี่ยแล้วดู เนาะอันนี้ก่อนจะเดินทางนะครับเดี๋ยวจะ ขึ้นชลบุรีนะครับมีนัดกับลูกค้าหลายคนแล้วก็ ถ้าคลิปนี้คุณอาจากชลบุรีศรีราชานะครับเอ่อได้ดูผม ขอให้ติดต่อเข้ามาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนั้นนะคุณอาโทรมานะฮะผมก็ได้บันทึกเบอร์ไว้แต่ ผมผิดพลาดจริงๆผมบันทึกเบอร์คนอื่นไว้ <laughs> บันทึกเบอร์ผิดและผมหาเบอร์คุณอาไม่เจอนะครับ นะฮะคุณอาจากชลบุรีเนาะที่จะให้ผมเข้าไปหานะครับถ้าคุณอาดูคลิปนี้อยู่นะครับรบกวนโทรหาผมอีกครั้งหนึ่งผมพยายามโทรตามไปหลายสายมากๆนะฮะหลายเบอร์มากๆปรากฏไม่ใช่คุณอาเลยนะครับอันนี้ก็ไม่อยากโทรรบกวนใครแล้วเดี๋ยวจะผิดไปอีกไปใหญ่เนาะรบกวนคุณอาติดต่อเข้ามาอีกทีนึงนะครับขออภัยในความไม่สะดวกขออภัยในความการผิดพลาดครั้งนี้ของผมด้วยนะครับได้นัดอย่างเป็นกิจจลักษณะแล้วนะฮะเดี๋ยวเสียคนเลยเดี๋ยวคุณอารอเอ๊ะทำไมนะสักเหล็กนัดแล้วไม่มานะครับอันนี้ก็มาบอกคุณอาเนาะ นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้ไม่มีคลิปขายของไม่มีคลิปรีวิวอะไรทั้งสิ้นนะครับมาฝากเป็นอุทาหรณ์เฉยๆว่านะครับขอวิงวอนเลยนะฮะอย่าโลภ ต้องมองความเป็นจริงนะครับ เอฟ ซี นะฮะอันนี้ก็ ประกวดไม่ได้ ขายไม่ได้ได้ส่องอย่างเดียวนะครับส่องอย่างเดียวไม่มีความหมายนะครับส่องพระเก๊มันติดตาครับเราก็จะเล่นพระเก๊ไปวันยันค่ำเลย เนาะเลือกซื้อหาแพงหน่อยแต่จบ ขายได้ซื้อได้นะครับไม่เป็นภาระลูกหลานแบบนั้นสบายใจนะครับใครที่ จะมีพระเครื่องมาแบ่งปันนะสักเหล็กนะครับสามารถส่งมาได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด นะครับแล้วก็ มีพระอะไรถ่ายรวมๆมาเลยถ่ายบนหิ้งใส่ในตู้ถ่ายอะไรได้หมดเลยนะครับถ้ามีพระเยอะพอสมควรผมยินดีเดินทางไปหาถึงบ้านนะครับแล้วก็จัดคิวกันเพราะว่าคิวจะแน่นๆนิดนึงนะครับก็ราคาสมเหตุสมผลนะครับอยู่กันด้วยมิตรภาพนะครับเราอยู่กันบนโลกใบนี้ ไม่ถึงร้อยปีแน่นอนเดี๋ยวเราก็จากกันนะครับหามิตรภาพดีกว่าหาศัตรู นะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่จะส่งพระมาเช็ค นะครับขอวิงบอลเลยอย่าทำให้เสียชื่อนะฮะก็เช็คให้ได้แต่อย่าแคป ของผมชื่อผมไปเพื่อคืนของอย่างเงี้ยไม่ได้แน่นอนนะครับนะฮะอันนี้เป็นกรณีศึกษาเนาะนะครับก็ อี พี หน้าเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมีพระแท้พระเครื่องพระดีๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี เช่นเคยนะครับวันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับเอามาไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะของ เอฟ ซี วันนี้ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ชุดนี้ขออนุญาตส่งกลับพระอาจารย์นะครับไม่สามารถใช้ได้สักองค์เลยนะครับ ก็ถ้าเก๊ดีๆนะ พระอาจารย์ก็คงจะแบบไปวางไปอะไรไปเงี้ยมันมันสามารถไปต่อได้นะครับแต่เก๊แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเก๊เหลือคัดด้วยซ้ำนะครับเก๊เกรดปลายๆเลยนะครับอันนี้อันนี้นี้นี่เป็นเก๊แบบง่ายๆเลยนะครับเป็นเก๊ที่พระกององค์ละร้อยเลยก็คือแบบนี้นะครับอันนี้ที่เขาเดินเลือกกันองค์ละร้อยองค์ละร้อยองค์ละร้อยคือแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ